สวัสดีครับ วันนี้จะมาแจกสูตรสอนวิธีทำกาแฟมอคค่าจาว่าชิปปั่นให้ดูกันนะครับ มีส่วนผสมและทำยังไงให้น่ากิน เดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับ ก่อนอื่นเรากรองน้ำกาแฟออกมาให้ได้2ออนซ์นะครับ หลังจากนั้นเรามาเริ่มปรุงเลยนะครับ เราใส่น้ำตาลทราย 1 ช้อนโต๊ะ ตามด้วยครีมเทียม 1 ช้อนโต๊ะนะครับ แล้วก็ผงโกโก้ครึ่งช้อนโต๊ะนะครับ หลังจากนั้นก็คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันหรือว่าให้ครีมเทียมน้ำตาลของเราละลายนะครับ อันนี้คือเมนูกาแฟมอคค่าจาว่าชิปนะครับทุกคน หลังจากนั้นเรามาปรุงเพิ่มเลยนะครับ เราใส่นมข้นหวานไป 30 ml นะครับ ถ้าท่านไหนที่ชอบหวานมากหรือว่าหวานน้อยก็ลดหรือว่าเพิ่มได้นะครับ ในส่วนของนมข้นหวานนะครับ หลังจากนั้นก็มาตบท้ายด้วยนมจืดคาร์เนชั่นนะครับ นมจืดคาร์เนชั่นเราใส่ไป 30 ml นะครับ เพื่อเพิ่มความหอมและความมันให้เครื่องดื่มของเรานะครับ สูตรนี้หรือว่าเมนูนี้ท่านสามารถทำตามหรือนำไปปรับใช้ได้นะครับ ทุกคนทำง่ายๆนะครับ หลังจากนั้นเรามาเริ่มเตรียมปั่นเลยนะครับ วันนี้เราใช้แก้ว 20 ออนซ์นะครับสำหรับเมนูนี้นะครับ เราตักน้ำแข็งให้พูนแก้วเลยนะครับ เทลงไปในโถปั่นเลยนะครับ แล้วก็เทด้วยกาแฟที่เราปรุงเตรียมไว้นะครับ เทลงไปเลยนะครับ แล้วก็ตามด้วยช็อกโกแลตชิพนะครับ ช็อกโกแลตชิพนี่เราใส่ไป 3 ช้อนโต๊ะนะครับ เพื่อเพิ่มความเข้มข้นให้เครื่องดื่มของเรานะครับ หรือว่าให้กาแฟของเราเข้มข้นนะครับ และก็ตบท้ายด้วยโอรีโอนะครับ เราใส่ไป 3 แผ่นนะครับ หลังจากนั้นก็นำส่วนผสมทุกอย่างนำไปปั่นให้ละเอียดแล้วปั่นให้สมูทตี้เลยนะครับ สูตรนี้หรือว่าเมนูนี้ท่านสามารถทำตามหรือนำไปปรับใช้ได้นะครับ ทุกคนกับเมนูกาแฟมอคค่าจาว่าชิปนะครับ ทุกคน ระหว่างรอปั่นเราก็มาตกแต่งแก้วรอเลยนะครับ ราดท็อปปิ้งช็อกโกแลตลงไปในข้างแก้วนะครับ แล้วก็สะบัดนิดนึงนะครับ ให้ลวดลายแก้วของเราสวยงามนะครับ แล้วก็โรยด้วยช็อกโกแลตชิพนะครับ สูตรนี้หรือว่าเมนูนี้ท่านสามารถทำตามหรือนำไปปรับใช้ได้นะครับทำง่ายๆนะครับ วันนี้เราสอนแบบไม่กักสูตรให้ดูกันเลยนะครับ กับเมนูมอคค่าจาว่าชิปนะครับ ปั่นไปเรื่อยนะครับ ปั่นให้ละเอียดแล้วปั่นให้สมูทตี้เลยนะครับ อันนี้ก็ปั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มเทเลยนะครับ เทลงไปเลยนะครับ ว้าว เห็นไหมครับ สีสันสวยงามหอมสมูทละมุนน่ากินมากๆ เข้มข้นมากๆเลยครับ เมนูนี้ อันนี้คือเมนูกาแฟมอคค่าจาว่าชิปหรือว่ามอคค่าเฟเป้นะครับทุกคน สีสันสวยงามหอมน่ากินมากๆเลยครับ สูตรนี้หรือว่าเมนูนี้ท่านสามารถทำตามหรือนำไปปรับใช้ได้นะครับทุกคน หลังจากนั้นเรามา top ด้วยวิปปิ้งครีมนะครับ top ไปเน้นๆเลยนะครับ กดลงไปเลยนะครับ ว้าว ฉ่ำๆน่ากินมากๆเลยครับ เข้มข้นมากๆเลยครับ หอมๆ smooth ละมุนมากๆเลยครับ สีสวยงามๆแบบน่ากินสุดๆเลยครับทุกคน หลังจากนั้นเราก็มาตกแต่งด้วยโอรีโอข้างแก้วนะครับ หักครึ่งนะครับ เสียบลงไปข้างแก้วตรงวิปปิ้งครีมเลยนะครับ อันนี้คือเมนูกาแฟมอคค่าจาว่าชิปนะครับทุกคนสูตรนี้หรือว่าเมนูนี้ท่านสามารถทำตามหรือนำไปปรับใช้ได้นะครับทำง่ายๆนะครับ หลังจากนั้นก็มาโรยด้วยช็อกโกแลตชิพนะครับโรยอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็ราดด้วยท็อปปิ้งช็อกโกแลตนะครับราดให้ฉ่ำๆเลยนะครับ ว้าวฉ่ำๆสีสันสวยงามหอมน่ากินมากๆเลยครับเข้มข้นสุดๆเลยครับเมนูนี้ หลังจากนั้นก็มาตบท้ายด้วยน้ำกาแฟที่เหลือก้นแก้วราดข้างบนอีกทีหนึ่งนะครับราดลงไปเลยนะครับน่ากินมากๆเลยครับทุกคน อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟเลยนะครับกับเมนูกาแฟมอคค่าจาว่าชิปนะครับเห็นไหมครับสวยงามไหมครับทุกคนน่ากินไหมครับรับสักแก้วไหมครับ